สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเกษตรอิสาน Channel ทุกท่านนะครับพี่น้องเนาะ เกษตรอิสาน Channel หมายถึงเกษตรอีสานออนไลน์นะครับพี่น้องเนาะ อามื้อนี้บ่าวทัดสิมานะครับตอบปัญหาหลายๆท่านที่ ประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะฝนเข้านะครับ ปีนี้ ในช่วงฤดูฝนฝนหนักเกินไปนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวทัดสิมาตอบให้เด้อครับเด้อ หลายต่อหลายท่านถามมาว่าพุทรามันเป็นจังไดนะครับคือเป็นใบเหลืองๆนะครับ แล้วก็เป็นบ่มียอดเดินนะครับพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ดอกติดดอกแล้วติดดอกแล้วบ่ติดหน่วยนะครับร่วงนะครับพี่น้องครับ เนาะ สองสามปัญหาแล้วก็ปัญหาเพลี้ยแป้งเชื้อราราดำนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวทัดสิมาตอบปัญหาให้เด้อครับเด้อ เพราะว่า นอกจาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับเนาะมี เอฟ ซี นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหลายอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องนะฮะ แล้วก็มีลูกค้าทั่วประเทศรวมถึงสปป.ลาวนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวทัดสิมาตอบปัญหา เอาจาก ข้อแรกก่อนใบเหลือง ยอดบ่เดินนะครับ ดอกร่วง เกิดขึ้นจากฝนนะครับพี่น้องครับฝนตกบ่อยตกดูตก นะครับต่อเนื่องนะครับพี่น้องเนาะ อาจจะมีแดดบ้างหนึ่งวันนะครับพี่น้องครับแล้วก็วันถัดมาก็มีฝนอีกแล้วนะฮะ หนึ่งสัปดาห์มีแดดแค่วันสองวันซึ่งไม่เพียงพอต่อนะครับ การเจริญพันธุ์หรือการเจริญเติบโตนะครับของพืชเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอใส่ภาษาอีสานปนภาษาลาวนะครับ ปนภาษากลางนำนะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ บ่าวทัดมาตอบปัญหาให้แล้วเด้อครับเด้อ บ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้องครับ อีกสักประมาณนะครับคาดว่าน่าจะบ่เกินเดือนตุลาดอกเบิดเดือนตุลานะครับหรือว่า นะครับอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเนาะมื้อนี้ก็วันที่ เจ็ดนะครับพี่น้องครับ ตุลานะครับตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดมาบอกเนาะมื้อนี้ ใบเหลืองใบร่วง ยอดบ่เดินรากบ่เดินนะครับเกิดขึ้นจากฝนนะครับพี่น้องครับฝนช้ำ น้ำช้ำเกินไปดินเฮาแน่นนะครับดินในดินไม่มีโพรงอากาศนะครับ ในดินไม่มีโพรงอากาศเราแก้ปัญหาไม่ได้นะฮะแก้ปัญหาไม่ได้ นะครับเด้อ ต้องรอให้ฝนออกอย่างเดียวนะฮะ หรือ ถ้าพี่น้องอยากให้ ต้นนะครับพี่น้องครับ อ่าพุทราสามรสหรือว่าพุทรานุ่มสดพุทราจำโบนน้ำอ้อยแดงอินเดียของพี่น้องนะครับต่างๆนะฮะ หรือว่าฝรั่งกิมจูนะครับ อ่าใบไม่เหลืองนะครับแล้วก็สามารถแตกยอดนะฮะ เราก็ต้องลงทุนนิดนึงนะครับ ซื้อกรดอะมิโนนะครับพี่น้องเนาะกรดอะมิโนนะฮะ ซื้อกรดอะมิโนเป็นอาหารเสริมเร่งด่วนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับพืช พิเศษในจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ากรดอะมิโนมีหน้าที่ นะครับ ให้อาหารทางใบโดยตรงนะครับพี่น้องครับเป็นฮอร์โมนนะครับ เป็นฮอร์โมนเร่งด่วนนะครับพี่น้องครับ มีสาหร่ายทะเลนะครับพี่น้องครับ มีอะมิโนนะครับบวกวิตามิน บี หนึ่ง นะครับพี่น้องเนาะ อ่าถ้าไปหาซื้อบ่ได้ซื้อน้ำเบาทัดก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ขวดหลักร้อยนะพี่น้องครับเนาะ นะครับ ขวดหลักร้อยนะครับสองสามร้อยนะครับบ่เกินนี้นะฮะ อ่าตัวนี้บ่าวทัดจัดให้นะครับพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี และก็ลูกค้านะครับที่ต้องการนำเอาไปใส่กับหัวกับสวนเฮานะครับ ในนี้ จะบรรจุนะครับพี่น้องครับ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับพี่น้องเนาะเป็นของบ่าวทัดเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ นะครับเปิดออกมานะครับ เปิดออกมาแล้ว พี่น้อง มันสิเป็นน้ำสีเขียวๆนะครับช่วยให้ใบเขียวนะครับ บำรุงต้นบำรุงใบนะครับเร่งยอดเร่งรากนะครับพี่น้องครับเนาะ อ่า หนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้องครับเนาะเนี่ยครับ พี่น้องครับ บ่าวทัดลิ้นให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อ นะครับ เนี่ยครับเป็นน้ำแนวนี้เด้อครับเด้อเป็นน้ำสีเขียวๆออกดำๆนะครับพี่น้องครับ เวลาเฮาใส่ไป ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สาม ในกิ่งก้านในลำต้นของเฮานี่จะเขียวเป็นคือจัง แพลงก์ตอนนะครับพี่น้องครับ ติดลำต้นนะครับ ก็ให้พี่น้องนำเอาไปใส่ถ้าอยากให้ใบเขียวเพราะว่าตัวนี้มันรับสารอาหาร ทางใบโดยตรงนะครับพี่น้องเนาะให้อาหารทางใบโดยตรงโดยที่บ่ต้องสังเคราะห์แสงทางแดดนะครับพี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แดดโอ้ยผู้ใดนอจุดบังกะโพก มันใกล้สิออกพรรษาแล้วพี่น้องครับเนาะบ่ว่ากันนะครับเนาะ เร่งต้นเร่งใบนะครับ เร่งเขียวนะครับพี่น้องครับ ต้นแข็งแรงนะครับพี่น้องครับต้านทานโรคและแมลงนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นซูเปอร์ไมโครมิกนะครับ ซูเปอร์ไมโครมิก อ่า ของผู้ใด นะครับ ลูกบ่ดกหน่วยบ่งามรสชาติบ่แซ่บนะครับพี่น้องเนาะรสชาติบ่ดีนะครับ บ่าวทัดจัดให้เด้อครับเด้อตัวนี้ซองละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก็บเงินปลายทางทั้งสองอย่างนะครับพี่น้องครับหมายถึงของไปหอดจังโอนมานะฮะ จัดส่งให้ก่อนได้เลยนะครับพี่น้องครับย้อนกลับมาตอบปัญหาอีกนะครับเนาะ อ่าหลายๆท่านถามมาว่าปีนี้บ่าวทัดบักท่านมันเป็นหยังคือบ่ดกนะฮะ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ของแต่ละปีด้วยนะครับหนึ่ง เนื่องจากปีนี้เขาตัดถ้ำสาวตั้งแต่นะครับเดือน กุมภากลางเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนานะครับ ซึ่ง ปีนี้นะครับมันแรงเกินนะฮะมันแรงดนนะครับ ปกติแล้วฝนมันจะนาเริ่มจะมาช่วงนะครับ เดือนปลายเดือนมีนาเนี่ยก็เริ่มมีฝนนะครับเป็นบางครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งนะฮะ ส่วนปีนี้ นอกจากจะไม่มีฝนแล้วในช่วงแล้งนะครับ ก็ยังมีโรคแปลกๆให้พี่น้องได้เห็นก็ซึ่งเกิดจากอากาศแวดล้อมเฮานี่แหละสภาพแวดล้อมเฮานี่แหละนะครับพี่น้องครับโรคฮีทโตกที่คนตายนะครับพี่น้องเนาะ อากาศร้อนจัดอบอ้าวนะครับพี่น้องครับนี่แหละ มันส่งผลกระทบมาฮอดนะครับ พุทราเฮา บางท่านว่าติดดอกแล้วร่วงแน่นอนครับร่วงแน่นอนนะครับอากาศมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนมันอบอ้าวถึงน้ำเราจะถึงขนาดไหนมันก็ร่วงอยู่ดีนะครับพี่น้องเนาะ เป็นเพราะว่าฝนมันมาช้านะครับปีนี้นะฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นสวนใหญ่สวนน้อยแล้วก็สวนน้อยสวนใหญ่นะครับเนาะ สวนที่เคยดก ได้ปีหนึ่งนะครับสี่ร้อยต้นนะครับได้ปีหนึ่งยี่สิบตันยี่สิบห้าตันสามสิบตัน สิเหลือประมาณนะครับเก้าตันแปดตันสิบตันสิบห้าตันนะครับ สวนน้อยๆที่เคยติดนะครับปลูกใหม่นะครับปีแรกปีสองเคยได้ผลผลิตบ่ติดเลยนะครับพี่น้องครับหรือติดแต่ติดน้อยนะครับ หรือติดแต่ลูกไม่ใหญ่นะครับลูกเล็กนะฮะลูกเล็กแบบไหนนะครับลูกเล็กแบบนี้นะฮะ เป็นพุทราแก้วนะครับพี่น้องครับถามว่ารสชาติดีไหมรสชาติดีมากแต่มันลูกเล็กเก็บกว่าจะถึงกิโลนะฮะ ผิวพรรณแบบนี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบาทัดกัดให้เบิ่งเลยนะฮะ อร่อยมาก ฉ่ำน้ำ เม็ดเล็กนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ ลูกไม่ใหญ่มากนะครับลูกมันไม่ใหญ่มาก แต่รสชาติมันดีนะครับ ให้พี่น้องทำใจอย่างเดียวคือ รอให้ฝนออกไป นะครับถ้าของผู้ใดใบเหลืองใบร่วงนะฮะยอดไม่เดินนะครับ ให้ใส่ตัวนี้ นะครับ ใส่ตัวนี้ก่อน สองอาทิตย์นะครับฉีดอาทิตย์ละครั้งนะฮะ ฉีดตอนเช้านะครับผสมซันไลต์จักซ้อนหนึ่งนะครับ หนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรผสมซันไลต์หนึ่งช้อนนะฮะ ใส่แท่นสารจับใบนะครับพี่น้อง ถ้าเราใส่สารจับใบนะครับใส่ไปโดนๆปากใบมันจะปิดเด้อพี่น้องเด้อ ก็แล้วแต่ผู้มักนะฮะแต่ผมไม่ใช้นะฮะ ส่วนถ้าเราอยากให้มันลูกดกบาดนี้เพราะต้นมันฟื้นแล้ว นะครับ ให้พี่น้องใส่ตัวนี้ นะฮะสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร ผสมแบบเป็นแกลลอนนะครับพี่น้องครับแกลลอนบ่เอามานำเสนอให้เบิ่งเด้อนะครับจะเอาเป็นรูปแปะให้นะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ตัวนี้สองช้อนนะครับ ปริมาณหน่อยก็จริงนะครับพี่น้องครับต้องมองถึงประสิทธิภาพนะครับขอให้มองถึงประสิทธิภาพนะครับนี่ซองละห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้องครับ ให้มองถึงประสิทธิภาพนะฮะ ว่า ซองหน่อยๆเนี่ยมันเป็นจังใดมันคือแพงแท้บ่าวทัดนะครับเอาของถูกบ่มีดีของฟรีบ่มีในโลกครับพี่น้องเนาะบ่าวทัดเป็นคนเว้าตรงๆในจักหน่อยนะฮะ บ่ตัวขายของให้ผู้ใดล่ะก็บ่ให้ผู้ใดมาตัวพร้อมพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เร่งผลผลิตอ่าตัวที่ตัวนี้เร่งรสชาติผิวพรรณนะครับพี่น้องครับเนาะ ความสวยความงามของใบและผลผลิตนะครับยอดนะฮะ ส่วนตัวนี้ นะครับ เร่งใบเขียวฟื้นฟูสภาพคล้ายๆกับแม่ลูกอ่อนพี่น้องเนาะ คนคลอดลูกใหม่ๆน่ะ เฮาสิกินอีหยังให้เฮาแบบเศร้าโตเหลืองนะครับ เนาะ ถ้ากินบ่ถือกับพิษกับบุญจ้อยกูคือจ้อยกว่าเก่าอีกพี่น้องครับไฟเต็มข้อไฟเต็มแขนอยู่นะฮะ กินให้มันถือนะครับใส่ยาให้มันถือเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวบำรุงโดยตรงนะครับ เฮ็ดให้ ฟื้นสภาพได้ไวนะครับสำหรับต้นไม้เฮานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลนะฮะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดกะ ให้เบิ่งนำว่า ของผู้ใดนะครับบ่ใส่ตัวนี้ในช่วงฝน มันจะมีอาการใบเหลือง ท้ายที่สุดใบก็ร่วงนะฮะ ต้องรอให้ฝนออกก่อนนะครับยอดถึงจะแทงออกมาใหม่แล้วก็ติดดอกอีกทีนะฮะ ถ้าเราอยากให้นะฮะใบไม่เหลืองนะครับ หมดทุกต้นในสวนในแปลงนะฮะให้พี่น้องใส่ตัวนี้แล้วก็ ถึงมันจะร่วงตัวนี้ก็ซอยฟื้นฟูสภาพนะครับแตกยอดแตกใบได้เร็วนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดมา บอกมากล่าวให้พี่น้องนะครับเนาะ มาตอบคำถามมาตอบปัญหานะ สำหรับพี่น้องท่านใดข้องคาใจนะครับ หลายคนหลายความเว้านะครับยูทูบเบอร์หลายคนหลายความเว้านะครับ ผู้บางคนเพิ่งปลูกปุ๊บก็ถ่ายลง YouTube นะครับแนะนำไปในแนวทางที่ผิดๆถูกๆอ่ะผู้เขาไปเบิ่งกับบ่เบิ่งยอดผู้ติดตามนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่เบิ่งว่าเขาเฮ็ดช่อง YouTube มานี่โดนหรือยังแล้วก็ปลูกมาจักปีนะครับประสบการณ์มีจักปีนะครับ แค่เขาถ่ายลงก็ว่าเขาเคยเฮ็ดมาแล้วเนาะเขาไปเฮ็ดตามกลตามด่าเขามันก็เมื่อยนะครับพี่น้อง นะครับ ให้ข้อมูลกับพยายามให้มันถูกๆเนี่ยนะครับ พี่น้องนำเอาไปใส่ ก็สิได้ข้อมูลที่แท้จริงอ่ะแม่บ้านขอมีดเนี่ย ไปเอามีดมาเนี่ยสิปาดบักซีดาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ตัวนี้คือนะครับ อันนี้ได้มาจากสวนปณิตปณิตฝากมานะครับพี่น้องเนาะก็อยากเอามานำเสนอนะครับพี่น้องครับ เป็นฝรั่งใส่แดงนะครับพี่น้องเด้อ อืม ถ้าเขาใส่ฮอร์โมนให้มันถือวิธีนะครับถือทางนะครับเนาะอันเดี๋ยวจะปาดให้ควบคู่กันกับเบิ่งไปเลยนะฮะ ใส่ให้มันถือ วิธีถือทางนะครับพี่น้องเนาะ มันก็จะ ดีต่อนะครับใจของผู้ปลูกนะครับพี่น้องเนาะผู้ดูแลนะครับมันจะได้เฮามีความหวังนะครับ เฮาปลูกหยังบ่ใส่ฮอร์โมนบ่ใส่ยาบ่มีพี่น้องครับ นะครับ บ่มีนะครับบ่ใส่ยาบ่ใส่สารเคมีนะครับพี่น้อง มีแต่กะหน่อยนะฮะ อืมเสียบยัง หวาน ฉ่ำ หอม อันนี้คือแตงโมพี่น้องครับ ฝรั่งไส้แดงสายพันธุ์แตงโมนะฮะหรือซีกัวปาล่านะฮะพี่น้องเนาะ พี่น้องปลูกหยังอย่ามัวแต่โลกสวยครับพี่น้องครับยุคนี้วิวัฒนาการมันล้ำหน้าไปไกลแห้งพี่น้องนะฮะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเป็นโรงเรือนนะครับพี่น้องครับ บ่ได้กิน บ่าวทัดบอกตรงๆเลยนะครับบ่าวทัดบ่โลกสวยนะจะบอก คือ การปลูกหยัง ผลไม้ ดอกไม้ นะครับ ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับนะฮะพี่น้องครับ บ่ใส่สารเคมีนี่บ่ได้กินบอกตรงเลยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ออกมาค่อนข้างที่จะแห้งในจักหน่อย แล้วก็ตรงๆนะครับพี่น้องนะฮะ เฮาย่างเข้าไปในตลาดสดเนี่ย เฮาไปซื้อมักซีดาเนี่ย เอาง่ายๆบักซีดาเนี่ยมันเฮาห่อมันก็งามแล้วเนาะเอาเป็นพืชผลผักอ่าพืชผักซะ เฮาไปซื้อบักทั่วเนี่ยพี่น้อง เฮาย่างไปพ้อร้านแรก ร้านแรกนี่หน่วยบ่งามเป็นหน่วยขอดๆเนาะ เป็นหน่วยขอดๆเป็นหน่วยแบบกระบุบกระบิบในจักหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคล่ะนะครับแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่สารเคมี นะครับพี่น้องครับ เขาว่าเอาบักทั่วบ่มัดละสิบบาทโอ้ยบ่เอาดอกมันบ่งาม พี่น้องว่ามันบ่งามบ่เอาดอกนะฮะ ตามจริงแล้วเขาบ่ได้ใส่สารเคมีมันก็เลยบ่งามนะฮะ บ่มีอิหยังมาเร่งบ่มีอิหยังมาป้องกันนะครับพี่น้องครับซึ่งปรสิตมันเข้าถึงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ บัดนี้ พี่น้องย่างไปไปพ้อกองที่สองร้านที่สองเขาขายหูยหน่วยงามงามฝักยาวหน่วยอวบ พี่น้องบอกว่าเอาให้แน่ สองมัด นะครับ คนขายก็ยิ้มได้ขายของคนซื้อกินก็ม่วนนะครับได้ของงามๆตามหลักแล้วตามจริงแล้วถ้าบ่ฉีดนะครับสารเคมีหรือยาเร่งนะครับพี่น้องครับ ต่างๆนานานะครับ บ่งามจังสั่นดอกพี่น้องครับ กะหล่ำปีคือกันพี่น้องปลูกไปโลดถ้าบ่ฉีดยาเนี่ยบ่ได้กินดอกนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันผิดๆนะครับ อย่ามัวแต่โลกสวยเฮาสิปลูกหยังให้มันได้ขายเนี่ยเฮาใส่ไปโลด ขอให้เราใช้ยาอย่างระมัดระวังต้องรู้เวลาเก็บเกี่ยวด้วยนะครับแล้วก็ยาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ ใช้อย่างไรให้เกิดนะครับประสิทธิภาพ ไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและตัวเราเองนะครับ ให้อันตรายน้อยที่สุดนะครับพี่น้องครับหรือเราเอาไปล้างน้ำเกลือออกก็จบแล้วนะครับพี่น้องครับแค่นี้เองนะฮะ โทรมาถามบ่าวทัดโอ้ยอยากให้บักซีดางามอยากให้ฝรั่งงาม พี่น้องเอ้ย พออยากโนบอยากไหวเฮ็ดจังไดมันก็บ่งามว่าซั่นบ่าวทัดซอยแนวว่าซั่น อ๋อผมก็บอกไปซื้อยามาใส่เนาะ หรือแนะนำยาให้ ก็ว่าบ่อยากใส่สารเคมี นะครับ ถ้าคุณไม่อยากใช้สารเคมีคุณปลูกแค่ไม่กี่ต้นได้นะฮะ ปลูกใส่กระถางแล้วก็เอามุ้งครอบ นะครับพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเราจะปลูกเพื่อการพาณิชย์นะครับค้าขาย นะครับอะไรก็ตามถ้าไม่สวย คุณไม่ได้ขาย นะครับ เขาซื้อเขาทั้งตีทั้งหนีหนาใส่พร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับ เนาะบ่าวทัดบอกตรงๆได้บ่าวทัดบ่อ้อมค้อมเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องเกษตรอีสานชาแนลที่ให้ความรู้นะฮะ จากใจนะครับพี่น้องครับไม่ได้มโนนะฮะ ของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลก คือพี่น้องไปซื้อทุเรียนกินเนี่ยพี่น้องเอ้ย นะครับ กิโลละร้อยแปดสิบบาทตั้งแต่เปลือกกันหนักหาโลละพี่น้องนะฮะ ซื้อหน่วยละเจ็ดกิโลมานี่เนื้อมันได้ดอกวังสองโลพี่น้องเอ้ย ซ้ำซื้อเปลือกทุเรียนกินพี่น้องโลละร้อยแปดสิบพูนนะ ถ้าเขาปลูกง่ายมันบ่แพงปานนั้นดอกพี่น้องพี่น้องก็ปลูกได้คือการปลูกไว้โลดหลังบ้านนั่นถ้าคิดว่ามันปลูกง่ายเดี๋ยวบ่ได้ใส่สารบ่ใส่สารเคมีนะฮะ อย่าลืมว่าทุเรียนปลูกปุ๊บนะครับพี่น้องครับเราต้องกางมุ้ง นะฮะ กางมุ้งอะไรนะฮะ ซ้ำตุ่มโฮมไม่พร้อมพี่น้องครับเราต้องฉีดสังกะสีหรือซิงค์นะฮะ พี่น้องครับหน้าหนาวนี่แห้งคักเลยต้องใส่อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเลยพี่น้องครับ ซิงค์สังกะสีนะฮะพี่น้องครับพวกยา นะครับกันเชื้อหลอกเชื้อราหน้าฝนนี่แห้งหนักเลยพี่น้องครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ อ่ะย้อนกลับมานิดนึงสำหรับพุทราสามรสเนาะ นอกจากไส้ตัวนี้ตัวนี้แล้วหรือว่าฮอร์โมนที่บ่าวทัดแนะนำแล้วนะฮะ ก็ยังมีปุ๋ยทางดินนะครับพี่น้องครับปุ๋ยเคมีก็คือสูตรแปดยี่สี่ยี่สี่นะฮะเร่งผลผลิตให้ผลผลิตโตกว่านี้นะฮะ อันนี้คือถ้าเฮาไว้หลายหน่วยมันจะน้อยแนวนี้ถามว่ารสชาติดีไหมดีกว่าลูกใหญ่นะฮะแต่ข้อเสียก็คือ เก็บร้อยลูกจังสิพ่อโลพี่น้องครับเนาะ ถ้าลูกใหญ่เก็บสามสิบลูกสามสิบห้าลูกนี่ก็โลแล้วพี่น้องนะฮะ บ่าวทัดบอกตรงในจังหน่อยนะครับพี่น้องครับเนาะก็ขอโทษขออภัยเป็นณที่นี้ด้วยนะฮะ มันใส่นะครับพี่น้องเนาะมันใส่ยูทูบเบอร์บางคนที่บอกในสิ่งที่ผิดๆนะครับพี่น้องครับ เอาความเว้าผิดๆมาบอกพี่น้องนะฮะเนาะกะว่ากันไปนะครับพี่น้องครับผู้ใดบ่พอใจก็คอมเมนต์มานะฮะ เนี่ยครับพี่น้องครับ อันนี้คือ พุทราสามรสนี่ได้มาจากสวนปนิดนะฮะเนี่ยสวนปนิดเนาะ สำหรับปีนี้นะฮะปนิดก็พอได้ขายอยู่นะครับแต่ว่าบ่หลายอากาศมันร้อนเนาะ รอถ้าเอาหนาหนาวเทื่อเดียวพี่น้องครับนะครับปีใหม่หรือหลังปีใหม่นะครับเก็บผลผลิตนะฮะติดผลผลิตช่วงเดือนพฤศจิกานะฮะ ตอนนี้ของสวนบ่าวทัดเริ่มเอาผลผลิตแล้วนะครับเริ่มติดหน่วยแล้วติดผลแล้วนะครับตามภาพที่บ่าวทัดลงไปให้พี่น้องเห็นเป็นวิดีโอเนาะ นะครับ แล้วก็ก้อนหน้านี้เคยดกแบบนี้นะฮะ เคยดกจังสี่จังสี่เนาะก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องเนาะ มันก็เป็นปีนะครับปีดกปีบ่ดกนะครับพี่น้องนะฮะเฮาก็จะไปใส่ใจมันหลายนะครับ สำหรับปีบ่ดกก็อย่าไปฮ้อนไปห้นกับมันหลาย ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นมาฉีด หาทางออกบ่ถืกจับต้นชนปลายบ่ถืกเอาไปเอามากองเอเล่อยู่ใต้ตารางมีตั้งแต่ขวดยา เนาะพี่น้อง บ่าวทัดก็อยากมานำเสนอในแนวทางที่ว่า เป็นความรู้นะครับพี่น้องครับเนาะ เป็น เกษตรสายตรงนะฮะเป็นยูทูบเบอร์พร้อมเป็นเกษตรพร้อมแล้วก็ไปถ่ายหลายๆสวนพร้อมนะฮะเนาะ สวนไหนดีไปนะฮะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ ลูกค้าก็คือ ยอดวิวผู้ติดตามนะครับพี่น้องเนาะในช่อง YouTube แล้วก็ ลูกค้าที่เขามาอุดหนุนบ่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์และฮอร์โมนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ มองไหนมันดีก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับมองไหนมันดีก็รับฟังไปนะครับ มามื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องสิวเรื่องฝ้าเด้อพี่น้องเด้อมาเว้าเรื่องผลผลิตแล้วก็ การนะครับฟื้นฟูสภาพนะครับต้นไม้ของเฮานะครับพี่น้องเนาะ ให้งอกงามนะครับงอกเงยนะครับพี่น้องครับ ต้นฝนกลางฝนไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันเพราะว่าพุทรานะครับหลักๆแล้วติดผลผลิตในช่วงหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าด้านล่างเป็นนะครับพันธุ์ป่านะครับด้านบนเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่น้องครับ เขามีรากใยมีรากแก้วซึ่งนะครับ พันธุ์ป่าออกตามฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะฮะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทัดขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับ สามารถโทรกิ่งกลางสอบถามได้หลังไมค์นะครับพี่น้องครับนะครับรายละเอียดอยู่หลังไมค์นะครับพี่น้องบางสิ่งบางอย่างก็เอามาเว้าบ่ได้บ่ซุยซึ่งซุอย่างนะฮะ กะเอาใจซอยสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าโอ้ย มันตั๋วขายต้นพันธุ์ละมันก็มาตั๋วขายฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ บ่อยากซื้อต้นพันธุ์นะบ่าวทัดบ่าวทัดก็บ่ได้ว่านะฮะบ่อยากซื้อฮอร์โมนนะบ่าวทัดไปซื้อนำผู้อื่นบ่าวทัดก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าการค้าการขายนะครับพี่น้องครับมันก็ต้องมีนะครับ อ่ะ ส่วนใดส่วนเสียนะครับพี่น้องเนาะ เฮาซื้อไปเฮาก็หวังอยากไปเป็นเกษตรกรเต็มโตนะครับอยากรู้แนวทางศึกษากับ อ่าผลไม้หลากไม้ที่เฮาปลูกนะฮะ บางท่านบางคนนะครับขอต่ออีกนิดนึงนะฮะจัก สองถึงสาม นาที บางท่านบางคนซื้อจากหม่องอื่นมานะครับเขาบ่ให้ความรู้นะฮะ บ่ขอเอ่ยชื่อคนขายนะครับต้นพันธุ์เนาะพุทราสามรสนะครับพี่น้องเนาะ ซื้อมาจากเขาบ่จักแถมตัวผู้ให้ตัวแม่ให้พี่น้องเอ้ยนะฮะ เต็มสวนอยู่นะครับแล้วก็ข้อมูลดีๆก็บ่มีให้นะครับพี่น้องเนาะโทรไปถามดูก็ให้ซ้ำนะฮะ บ่จักสิขายให้เขาแนวใดขายเฮ็ดหยังขายแล้วก็ให้เขาทีหลังนะครับพี่น้องเนาะเขาโทรถามดูว่าซั่น รำคาญว่าซั่นเนาะ อ่ะสำหรับบ่าวทัดนี่ผู้ใดสิซื้อจากไสมาก็ตามโทรมาถาม ผู้ใดบ่มีข้อมูลอยากได้ข้อมูลสายตรงนะครับอยากไปให้ถูกทางนะครับบ่อยากย่างหลงทางโทรมานะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะ ถือได้อยู่พอสมควรนะครับเนาะสำหรับผู้บ่พอใจเนาะก็คอมเมนต์มานะฮะ สำหรับผู้ใดนะครับพอใจก็คอมเมนต์มาขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเนาะเอาความจริงมาบอกสู่กันฟังนะครับ ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ